ป๊าด พี่น้องครับ ฝนตกแฮงครับพี่น้อง น้ำสิท่วมโดมแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไหนเนาะ อาจารย์ก็อยู่ทางพุ้น ป๊าด น้ำมาหลายแล้วพี่น้อง ฝนตกแฮงครับพี่น้องครับ น้ำสิไหลเข้าโดมบ่เนาะ คือสิบ่ไหลดอกเนาะ หลังคาสูงอยู่ ปาด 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 น้ำไหลลงหนองมาเลยพี่น้องครับเนี่ย คันตกจังซี่กะแฮงๆ จังซี่เนี่ย โอ้ ย่านท่วมอยู่พี่น้องครับเนี่ย แต่นี่ก็น้ำเริ่มหงแล้วครับ พุ้นละลงไฮ่นาพุ้นละเด้อ ไหลลงไฮ่นาพุ้นละครับพี่น้องครับ น้ำ โอ้ ฝนตกแฮงครับพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีกับพากันลี้อยู่พุ้น ฝนมาบาดเดียวพี่น้องครับ บึ้มบึ้มเลย บักอย่างแฮงเลยครับพุ้นน่ะ ปาด ฝนตกย่านน้ำไหลเข้าโดมนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังสูงอยู่ บ่เป็นหยังดอก ปาด ช่างก็เซาเฮ็ดงานเลยพี่น้องครับ ช่างกำลังเฮ็ดงานว่างั้น ฝนตกเฮมเฮมมาแฮงนะครับ โอ้โธ่ ถ้านั่งเบิ่งน้ำอยู่พี่น้องครับ คันเป็นตาไหลเข้าก็สิหากระจกหาหยังไปสับให้มันเป็นฮ่องน้ำไหลออกนะครับ ฟังเบิ่งฝนก่อน คือสิบ่ขึ้นแฮงดอกนะครับ บริเวณนี้นะครับ คันมันจังใดก็สิหากระจกมาสับ ให้มันลงหนองพี้นะครับพี่น้อง หาไม้หาหยังไปทั่งให้มันลงหนองนะครับ มันไหลมาแล้วครับเนี่ย อ๋อโธ่ มีแต่ฝนเก่งๆ พี่น้อง ฝนอย่างเดียว บ่มีลม บ่มีฟ้า บ่มีหยังเลย ฝนลงมาอย่างเดียวเลยครับพี่น้องครับ อ๋อโธ่ โอ้ ช่างหมู่ช่างเขาเจ้าก็ลี้ฝนคือกันนะครับ เบิ่งน้ำนำกันพี่น้องครับ บาดเนี่ย จารย์เปียก จารย์มือเบสเฮาอยู่จังไดเนาะ ไปไสละบ่ได้ละพี่น้องครับ โอ้ แฮงๆ มาอีกบาดนี้ โอ้โธ่ เฝ้าเบิ่งน้ำนำกันนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าฝนแฮงพี่น้องครับ ย่านมันท่วม ย่านมันไหลเข้าไปหาเครื่องหาหยังนะครับ ตอนนี้ถอดเสื้อถ่าแล้วพี่น้องนะครับ คันมีน้ำมีหยังไหลเข้าก็สิเอาไม้ไปซัวไปทั่งออก ให้มันลงไฮ่นา ทางนี้ก็สิให้มันลงหนองนะครับ หม่องศาลาพ่อใหญ่แหลมพุ้นก็น้ำกำลังโหงพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจังใดมันค่อยมาทางจารย์หลอยอยู่ ให้มันไหลมาทางพี้ครับพี่น้องครับ โอ้ ไปไสบ่ได้เลยพี่น้องบาดนี้ ว่าสิแล่นข้ามไปพุ้นก็ฝนแฮง บ่มีคันฮ่ม ถ้าเฝ้าระวังเบิ่งน้ำอยู่นี่ละ ก็สิบ่ไหลเข้าไปโดมดอกนะครับ เพราะว่ายังแห้งๆ อยู่ทางพุ้นนะครับ ซุมช่างเขาเจ้าก็เก็บเครื่องมือแล้วนะครับ ย้านไฟช็อตนะครับ ช่างเขาเจ้าเก็บเครื่องมือเก็บแล้ว เพิ่นกำลังสิขึ้นโครงเหล็กตัวนี้นะครับ ฝนมาเพิ่นก็เก็บเครื่องมือเลยนะครับ พากันลี้หลบฝนอยู่นะครับ อ๋อ พี่น้องเอ้ย เป็นไงล่ะไฮ่นาบาดนี้ คักคักคักบ่บาดนี้ อย่าท่วมไฮ่นาเพิ่นเด้อ ข้าวกำลังงาม แฮงน้ำท่วมหลายอยู่ทางนี้ พุ้นน่ะ โอ้ เป็นตาใส่เบ็ดกบดีแท้พี่น้อง ว่าแต่บ่ท่วมไฮ่นาเพิ่นก็โอเคแล้ว ย้านน้ำท่วมข้าว เป็นตาปลาบืนดีแท้พี่น้อง บาดนี้เป็นตาปลาบืนปลาหาวคักแท้ น้ำท่วมบ้านพ่อใหญ่ลี่ บ่ทันได้ลดอยู่ ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง นะครับ แฮงสิไปเพิ่มน้ำ ลงไปน้ำซี แฮงสิไหลไปอีก บ้านพ่อใหญ่ลี่แฮง ว่าแต่สิลดหน่อยนึง คืบเดียวนึงนะครับ โอ้ย น้ำมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ภัยธรรมชาติเนาะ เอา เอา นี่แหละเพิ่นว่าพายุเข้า โอ้ย ฝนมาจนหูดับตับไหม้พี่น้องครับ บ่ได้ยินเสียงหยังเลยพี่น้อง มีแต่เสียงฝนอย่างเดียวตอนนี้ เป็นจั่งใดทางนั้น <laughs> เบิ่งน้ำซอยเด้อ เบิ่งน้ำซอยกันเด้ออาจารย์เด้อ ย่านมันไหลเข้าไปใส่ปลั๊กไฟปลั๊กฟืน ย่านมันเข้าไปช็อตหม่องเพิ่นเสียบปลั๊กหม่องหยังนะครับ ก็เลยฮ้องใส่อาจารย์เพิ่นเบิ่งนำกันแหน่เด้อ สะดอก เทิงช่างเพิ่นก็เบิ่งซอยอยู่ทางหลังพุ้น โอ้ย ตกแฮงครับพี่น้องครับ ตกแฮงแล้วก็ตกโดนนะครับ พุ้นอาจารย์ลาวย่างเลาะอยู่พุ้น เบิ่งปลั๊กไฟนำแหน่เด้ออาจารย์เด้อ ทางพุ้น ตกแฮงแบบ มาแบบบ่เมินหูเมินตาเลยพี่น้อง แบบโอ้ย บึมๆ ลงมาเลยครับ บ่มีคันฮ่มว่าสิย่างไปนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เฝ้าระวังน้ำนี่ละ หม่องใดมันสิอั้น หม่องใดมันสิอ้น หม่องใดมันสิไหลเข้า แล้วก็สิแล่นเอาไม้ไปซั่วเอาดอกนะครับ ถอดเสื้อเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย กาเล่นน้ำฝนน้ำซะเด้ แต่น้ำมันยังไหลคล่องอยู่พี่น้องครับ ไหลลงหนองนี่เบิดแล้วล่ะนะครับ หนองนี่ก็สิรับน้ำได้เต็มผู้ลู่พุ่นล่ะเบิ่งทรง ใครอยู่ยังมีหนองไว้พอได้รับน้ำอยู่พี่น้อง จานเบิด จานเบิด เล่นน้ำฝนซะบ่นอ อากาศคือเป็นหนาวๆแล้ววะนี่ โอ้ย ฝนตก โพดแล้ว โพดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำไหลเข้ามาพี้แล้ว <laughs> ฝนสาดตัวนี่ เปียกออดยอดบ่ เอ้า คือสิบ่เข้าโดมดอกพี่น้อง เบิ่งลักษณะแล้ว โอ้ย ลมมา ก็สิย่างออกไปลมมาซ้ำ เบิ่งลักษณะแล้วคือบ่เข้าฮอดโดมดอกนะครับ เพราะว่าหลังคาเพิ่นอันนี้อยู่นะครับ กะสาดกะสาดแต่ทางนี้ล่ะนะครับ หม่องซ่างเพิ่นอยู่นี่ล่ะ หม่องซ่างเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ ทางพุ้นก็ยังแห้งอยู่ คือสิบ่สาดเข้าไปดอกนะครับ ทางนั้นก็คารถบัส จานเปียกจังได๋เนาะ อยู่ได้บ่เนาะ ฝนสาดบ่ทางนั้น ว่าสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งก็บ่มีคันฮ่มนะครับ ก็เลยได้เบิ่งอยู่ไกลๆ พี้ละ โอ้ย เดิ่นขี้ดินนะพุ่นพี่น้องครับ ไคแน่น้ำมันไหลลงไฮ่นาแล้วนะครับ แนมไปเห็นอยู่ครับน่ะ ไหลลงไฮ่นาทางพี้แล้ว มีแต่สิเป่งน้ำลงไฮ่นาฝั่งทางพี้แล้วครับ หม่องมันค่อยพี้ละนะครับ ปาด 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 โอ้ย ตกแฮง ตกโดนพี่น้องครับ ตกแบบนี้ล่ะ ลิโตนผู้ถืกน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ แฮงมาเพิ่มปริมาณน้ำให้เขาเจ้าอีก น้ำกำลังสิลดนะครับ มาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ เพิ่นกำลังถืกน้ำท่วมอยู่ทางพุ้นนะครับ ทั้งบ้านพ่อใหญ่ลี่ ทั้งส่งทั้งพุ้น ทั้งโกสุมทั้งพุ้น โอ้ย หลายบ้านพี่น้องครับ แฮงมาฝนตกแฮงๆ บัดนี้แฮง โอ้ย อันตราย โอ้ย ไคอยู่บ่สาดเข้ามาหาอาจารย์หลอยพี่น้องครับ เต็มที่ก็ไหลเข้ามาได้ส่ำนี้นะครับ บ่เซาง่ายดอกพี่น้อง เบิ่งทรงนะครับ มาแฮงซะเหลือเกิน ก้อนบักใหญ่เลยแหละ ก่อยต่อยเลย โอ้ย น้ำกำลังสิลด อันหม่องเพิ่นถืกน้ำท่วมนะครับ แฮงมาเติมน้ำอีกบาดนี่ ก็เลยสิบ่ได้ลดซ้ำ บ้านพ่อใหญ่ลี่ก็กำลังลดครับ เข้าไปเบิ่งกำลังลดลงมาเป็นคืบแล้วล่ะ เจอฝนดอกนี่เข้าไปครับ ทั่วโกสุมเลยครับเนี่ย ฝนเนี่ย เผลอๆ ฮอดสารคาม ฮอดขอนแก่นหมดแล้วครับ พายุก้อนนี้นะครับ โอ้ย แต่ลิโตนผู้ถืกน้ำท่วมนะครับ แฮงมาซ้ำเติมกันอีก เอ้า ภัยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย สู้ๆ กันไปแต่ละผู้ถืกน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ก็ดีนะครับ อยู่โดมนี่ครับ น้ำกำลังไหลอั้นลงมานะครับเนี่ย เดี๋ยวก็สิถ่าเฝ้าเบิ่งน้ำนี่ละ เอ้า คลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิเล่นน้ำฝนก่อนบัดเนี่ย หาปากกระจกหาหยังมาสวกน้ำก่อน ให้มันไหลลงสะดวกสะดวกแน่นะครับ โอ้ย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว อย่างแรงเลยพี่น้องเอ๋ย ขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ๋ย